สวัสดีครับ สมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง 201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ป้ายสัน HD ทางจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ย้อนหลังได้ทุกวัน ผ่านทาง youtube.com วันนี้มีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นเช่นเคยครับ ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 ในการปฏิบัติตนเอง กินร้อนใช้ช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลนะครับ หรือว่าแอลกอฮอล์เจล ที่สำคัญนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือผู้ที่ไม่ป่วยก็สวมใส่หน้ากากผ้า เวลาที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนจำนวนมาก เรามาเริ่มต้นครับข่าวเกี่ยวกับโควิด -19 ในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งกาฬสินธุ์ก็ร่วมกับนิคมสร้างตนเองกุชินาราย ร่วมกันจัดทำหน้ากากอนามัยแจกประชาชนในพื้นที่เพื่อป้องกันโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 นายไพโรจน์จิตจักรในอำเภอห้วยผึ้งกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าอำเภอห้วยผึ้งร่วมกับสาธารณสุขส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 และได้จัดทำหน้ากากอนามัย 3 เทศบาลครับประกอบไปด้วยเทศบาลห้วยผึ้ง เทศบาลคำบง และเทศบาลหนองอีบุตร โดยมี 2 องค์การบริหารส่วนตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมห้วยผึ้ง และองค์การบริหารส่วนตำบลไคนุ่น ร่วมในการทำหน้ากากอนามัยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ 4 ตำบล ตามนโยบายรัฐบาล โดยมีการร่วมจัดทำหน้ากากอนามัยณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ด้านนางสาว แสนละภาพันธ์ แสงนาโก หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปเทศบาลตำบลห้วยผึ้ง กล่าวว่าเทศบาลตำบลห้วยผึ้งร่วมกับนางสำเภาจงใจพัก นักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลห้วยผึ้ง ร่วมกับนางพรพิไลศรีสุมาศนักพัฒนาสังคมชำนาญการนิคมสร้างตนเองกุชินาราย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บูรณาการกับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลห้วยผึ้ง จัดอบรม ในการให้ความรู้การป้องกัน ไวรัสโควิด -19 และร่วมจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 โดยมีการร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลห้วยผึ้ง นางสาวแสนละภาพันธ์กล่าวว่าโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลห้วยผึ้งก่อตั้งเมื่อปี 2559 มีสมาชิก 110 คน มีนางบุญเลี้ยงโยธารินข้าราชการบำนาญเป็นครูใหญ่ มีผู้ช่วย2คน คือนางวิลาวันโสมนัสและนางสุนันทาวงโต ข้าราชการบำนาญจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้มีการแพร่กระจายไปทั่วโลก โดยโรงเรียนผู้สูงอายุเล็งเห็นความสำคัญ จึงดำเนินการในการร่วมกันจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน ถือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกทางหนึ่ง และสำหรับผู้ที่จะรับหน้ากากอนามัยในครั้งนี้ ก็จะสามารถที่จะนำไปใช้เพื่อป้องกันตนเอง
เรียนผู้สูงอายุก่อตั้งเนื่องจากเป็นนโยบายของ กระทรวงพม.ค่ะ เทศบาลตำบลห้วยผึ้ง มีส่วนในการขับเคลื่อนคือ ให้ท้องถิ่น เป็นส่วนในการขับเคลื่อนแต่ตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมาค่ะโดยรับผิดชอบก็คือนักพัฒนาชุมชนของสังกัดท้องถิ่นนะคะงานนี้อยู่ สังกัดของสวัสดิการและสังคมค่ะของว่าส่วนใหญ่ งบประมาณที่ในการขับเคลื่อนส่วนใหญ่เราจะได้มาจาก ของพมจ.ค่ะ
พมจ.
ของเรา จะ เปิดทุกๆวันศุกร์ ของทุกสัปดาห์นะคะจะเรียนสัปดาห์ละ1วันค่ะทุกๆวันศุกร์ค่ะ
ชื่อพรพิไลศรีมาศนะคะตำแหน่งนักพัฒนาสังคมชำนาญการ สังกัดนิคมสร้างตนเองกุชินารายณ์นะคะ ก็สืบเนื่องจากที่ทางเทศบาลนะคะได้ขอสนับสนุนสถานที่แล้วก็อาคารนะคะสำหรับ ทำกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะส่วนของนิคมของเราก็ได้หนุนเสริมในด้านของกิจกรรมต่างๆค่ะซึ่งเป็นภารกิจที่เราต้องรับผิดชอบในกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะเป็น กิจกรรมฝึกอบรมการจัดทำหน้ากากอนามัยนะคะก็เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศเรานะคะกำลังประสบสภาวะ โรคระบาดโควิด -19 นะคะก็เราก็ อยากจะมีส่วนที่ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้จึงได้จัดกิจกรรมอบรมผู้สูงอายุในการทำหน้ากากอนามัย วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เขาได้จัดทำเองเพื่อใช้ ในครัวเรือนและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะได้สนับสนุนทางภาครัฐนะคะแจกจ่ายให้กับคนที่ ยังไม่มีใช้นะคะเพื่อเป็นการเสริมให้ หน้ากากอนามัยได้มีใช้จ่ายอย่างเพียงพอนะคะ